นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ครับแคบหมูครับนะครับกับแจ่วพริกดิบหรือว่าน้ำพริกหนุ่มนี่ครับเป็นสูตรที่เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดกินนะครับ พร้อมกับเขาเลยนี่ นี่ห่าวนะครับผมสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะครับมาพบพ้อผมอีกแล้วนะครับกับ M-isaan indy นะครับผมเอานะครับวันนี้กับมาพ้อกับผมในช่วงคนไทยในไต้หวันคือเก่านะครับผมนี่ครับผมวันนี้นะครับพี่น้องได้นี่ครับ วัตถุดิบเตรียมตำแจ่วนะครับพอดีคิดอยากนะครับอยากกิน ตำแจ่วนะครับ ตำแจ่วไปจากกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้คือกันนะครับผมพี่น้องอาจผู้ใดที่เคยเฮ็ดเคยกินนะครับอาจจะรู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังนะครับเอานะครับมาเบิ่งเลยนะครับว่าแจ่วที่เขาสิเฮ็ดนี่สิออกมาหน้าตาเป็นจังไดนะครับผมไปครับ นี่นะครับผมกระทะเฮาตั้งกระทะแล้วนะครับก็ใช้เป็นกระทะ ไฟฟ้านะครับผมนี่ครับก็สิหยอดน้ำลงไปจักหน่อยนะครับผม นี่นะครับก็จะแล้วห่อนเติมแล้วนะครับ หยอดน้ำจักหน่อยนะครับ แล้วก็เติมด้วยเกลือนะครับผมนี่ให้หยอดเกลือเข้าไปจักหน่อยนะครับ ที่ห้องก็ที่ทำการขั่วก่อนนะครับขั่ว บักพริกนะครับบักพริกดิบนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับแล้วก็หัวหอมที่เราปอกไว้เตรียมไว้นะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่กระทะฮ้อนแล้วนะครับผมเราก็ทำการ เอาบักพริกนะครับ กระเทียมนะครับหอมแดงที่เราเตรียมไว้นะครับเทลงไปเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็ใส่แล้วเราก็ทำการเริ่มขั่วเลยนะครับผมขั่วไปเรื่อยๆนะครับ ขั่วไปจนสุกเลยนะครับผม นี่นะครับ ขั่ว จนมันสุกหอมใหม่จักหน่อยนะครับผม ขั่วไปเรื่อยๆเลยครับ ขั่วไปจนว่า มันสุกนะครับหอมใหม่เจียมจักหน่อยนะครับมันเป็น คำว่าใหม่ก็คือให้มันดำๆจักหน่อยนะครับไม่สิส่งกลิ่นหอมนะครับแล้วมันก็จะสุกไปพร้อมในตัวนะครับผม เอาขั่วไปเรื่อยๆเลยครับ นี่นะครับผมพอถ้าเอาขั่วไปสักระยะแล้วนะครับ ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจักหน่อยนะครับแล้วก็เริ่มส่งกลิ่นหอมมาแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับให้มันใหม่ก็นี่อีกจักหน่อยนะครับ ใหม่หลายก็สิหอมหลายนะครับแต่ว่าใหม่คักเกินไปก็สิบ่ดีนะครับผม อยากได้ให้ไหม้อีกจักน้อยหนึ่งนะครับก็สิหอมขึ้น หอมดีครับกว่านี้นะครับผมนี่ก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ต่อไปอีกจักน้อยหนึ่งนะครับ ผมหลังจากที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงครกเลยครับเพื่อที่ทำการตำนะครับผม นี่นะครับ เริ่มตำไปเลยครับตำร้อนๆนี้นะครับไม่ค่อยแหลกง่ายแหลกเร็วดีนะครับผม โอ้ทั้งตำทั้งหอน ทั้งหอมทั้งห่อนใส่กันนะครับผม ผู้ใดเคยกินก็อาจสิรู้นะครับสำหรับ ผู้ใดที่รู้แล้วว่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับผมว่ากำลังเฮ็ดเมนูหยังอยู่นะครับผม ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้นะครับพี่น้องป้องปายนะครับ นี่ครับตอนเขาตำห่อนๆเดี๋ยวมันก็ สิแหลก เร็วดีนะครับนี่สิได้ความหอมพร้อมนะครับ เราก็ต้องตำให้มัน แหลกๆหรือว่าให้มันละเอียดที่สุดเลยนะครับผม แล้วยังค่อยปรุงรสนะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เราตำจน ละเอียดหรือว่าแหลกเรียบร้อยแล้วนะครับตามใจที่เราต้องการแล้วนะครับนี่ ก็แล้วก็สิทำการปรุงนะครับผม อย่างแรกเลยก็ใส่นี่ครับผม น้ำปลานัวนะครับหรือว่าน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่นะครับ แล้วนี่ นี่นะครับขาดบ่ได้ก็คือนี่ผงนัวนะครับผม ใส่หลายก็นัวหลายคือว่าแหละครับเดี๋ยวจะมักนะครับ โอ้หลายเติบนะครับผม เดี๋ยวน้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ให้ความหอมน้ำปลาเพราะเขาใส่เกลือไปตอนขั่วแล้วนะครับนี่ที่สำคัญผมใส่บักนาวพร้อมนะครับ เพื่อที่เพิ่ม ความหอมนะครับแล้วก็ให้เปรี้ยวตัดเค็มจักหน่อยนะครับ เพราะผมส่วนตัวผมก็กินเปรี้ยวออกเปรี้ยวจักหน่อยแล้วอยู่แล้วนะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับวิธีการปรุงกับประมาณนี้นะครับเครื่องปรุงไม่ได้ใส่หลายนะครับ จากนั้นเราก็ตำโคเลโคเลให้เข้ากันเหมือนเดิม นี่นะครับ ตำโคเลโคเลข้นๆแล้วก็ซีเบิงนะครับ สีสันแจ่วเฮานะครับ นี่นะครับแจ่วพริกดิบนะครับแจ่วพริกดิบนะครับหรือว่าแจ่ววัยรุ่นนะครับน้ำพริกวัยรุ่นนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพริกหนุ่มนะครับผม <laughs> เอายังสิเล่นมุกอยู่นะครับผม ผมอยากชิมเบิ่งก่อน นี่นะครับนี่นะครับชิมเบิ่ง เสียบจะบอกไผนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หน้าตาปิดน้ำพริกเฮ้านะครับตัวแจ่วเฮ้านะครับ นี่ ตักใส่กระปุกไว้นะครับเพื่อที่เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินหลายมื้อเลยนะครับผม นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมหอมขนาดนะครับ นี่นะครับ น้ำพริกวัยรุ่นนะครับหรือว่าน้ำพริกนมนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งวันเฮ้านะครับแจ่วพริกดิบนะครับผมเฮ็ดเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาครับผมพี่น้อง ปองปลายนะครับพวกน้ำลายแตกแล้วนะครับหาแนวแซ่บๆมากินไปพร้อมกันนะครับผมมา มีคนหลายคนนะครับก็อาจจะเคยกินแบบนี้นะครับนี่ของที่เข้ากันอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับแคบหมูครับนะครับกับแจ่วพริกดิบหรือว่าน้ำพริกนุ่มนี่ครับเป็นสูตรที่เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดกินนะครับ อยู่ไต้หวันนะครับอยากกินแนวบ้านเฮานะครับก็ต้องเฮ็ดเองนะครับผมค่าไปซื้อกับแพงอีกนะครับผมนี่ มาครับซิมเบิ่ง เราได้ผักกับนะครับนี่ บักแข้งนะครับ ก็บักแตงนะครับ เสียบจะบอกไผ่นะครับผม เสียบไหลนะจ๊ะ นี่นะครับ เป็นหยังคือต้องเฮ็ดตำน้ำพริกกินนะครับนี่เพราะว่าอาหารนะครับอาหารโรงอาหารนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรสจืดนะครับก็ต้องมีแจ่วนะครับมีน้ำพริกมีผักกับกันเสียบเข้ากันนะครับ อย่าบอกไปเลยนะครับผม นี่ ลองตักมากินกับข้าวสวยนะครับหรือว่าข้าวเจ้าบ้างนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ พร้อมกับเขาเลยนี่ ตามด้วย แคบหมูอีกครับ บักแข้งตาม บักแข้งไต้หวันก็คือบ้านเฮาอยู่เด้อครับผม นี่ผมแกงพร้อมนะครับ เสียบนะครับ เสียบสมใจอยากสมใจเฮ็ดนะครับผมเอาละครับขออนุญาต ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ไปก่อนนะครับ ผมขออนุญาตกินข้าวแซ่บๆซะก่อนนะครับไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเพื่อสิบ่พลาดรับชมคลิปดีๆต่อไปนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมนำแน่ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีหลายๆครับผม ได้เสมอนะจ๊ะ